มาแล้วครับ ไอ้หนุ่มเมืองช้าง ฉายาดัมซิ่งดินด่วนครับมาถึงแล้วครับ มาพร้อมกับสาวสวย วันนี้เสี่ยวุฒิมีประดับยนต์มาด้วยครับ จะเป็นใครเดี๋ยวมาดูกัน วันนี้มากับเสี่ยดมครับผม เสี่ยดมก็มาครับ
ไปโบกให้แกจมเลย
<laughs> เอาให้จมดูหน่อยดิจะไปไหวไหมลงไปอีก
กินน้ำมันไปแล้ว
ดีครับสรอยู่ในรถด้วยครับ สัมภาษณ์ เสี่ยวุฒิฮะ แหม นี่เอา ขึ้นรถไปน้ำไป
ยังไม่ครบ
<laughs> เอ๊ะเขาบอกเทอร์โบไฟฟ้าพี่ยังไงเขาว่าเทอร์โบของแกไฟฟ้า
ฮะ มันเป็นแปรผันครับ
แปรผันใช่ไหมอ๋อ
ต้องใช้มอเตอร์ไฟฟ้าสั่งเปิดปิด
อ๋อ
คันนั้นมันเป็นโบลม
โบลม โอ้
ที่มุมนะ
โอ้โห เสียงโบมันฟิวฟิวนะ
สำนักเดียวกัน
สำนักเดียวกัน
สำนักช่างจีเหมือนกัน
อ๋อ เครื่องยนต์เดียวกันกับของพี่ที่เอามาใหม่ใช่ไหม 8E อ่ะ
ครับแต่คลัตช์คนละตัวเกียร์คนละตัว
นี่ครับ เอ้า ทำไมเสี่ยวุฒิลงจากดัมอ่ะ เป็นเหตุเพราะอะไร โอ้ยสรอครับ สรอขับนี่สายพานลั่นเลย ดูครับ โอ้นี่ครับ มาดูลีลาของ สาวดัมซิ่งหน่อยครับ สาวดัมซิ่งขอลงมือเองครับ ครับเจ้ายักษ์ครับ ลงไปเลย
เอออย่าดับ
โอ้ยดับเครื่องสินี่ สตาร์ทติดไหมนี่ โอ้ สตาร์ทติดครับ
หา PTO เจอไหม
มาดูว่าหา PTO เจอเปล่า
หาเจอไหม PTO หาเจอไหม ไอ้ข้างๆไอ้ ข้างๆสวิตช์ดึงอ่ะ เอออะไร ต้องเลี้ยงเยอะ สายพานแอร์มันหย่อน
สายพานแอร์หย่อนนะ
ลืมตั้งไว้ช้า
เหรอ แหมสรดำใจเย็นมากเลย อย่าเลยพี่ เป็นไงเป็นไง เออ อันนี้ขับมาจากบ่อเลยไหมนี่ อ๋อขับมาจากบ่อเลยครับ
ค่ะบอก
ดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ แหมมากับรถใหม่เราก็นึกรถตำรวจมาจอด
เก็บค่าคุ้มครองค่ะมาไถ
เก็บมาเก็บค่าคุ้มครองครับ เป็นไง เครื่องนิ่มไหม เอา ไปแล้วครับ สรบอกว่านิ่มครับนิ่ม JO8E ครับ ฮีโนเมกา เอามาดูว่าจะมีปู้ไหมครับ นี่ครับผม น่าจะครับเที่ยวแรกครับผมสร สอดมก็ไปแล้วครับ สอดมไปนู่นไปที่บ่อครับผม มาอีกครั้งครับผมวันนี้ FC ดินด่วนมารอ เดี๋ยวลุงไปทักทายกันเลย FC จากไหนครับพี่
น้องคายน้องคาย
FC จากหนองคายครับ
คนบ้านเกิดอยู่นี่แหละ
บ้านเกิดอยู่แถวนี้ครับ แต่ว่าเป็น FC
อยู่บ้านเพชร
ติดตามคันนี้มานานยัง
นานตั้งแต่เข้าอู่อ่ะ
ตั้งแต่เริ่มรื้อเนาะ
ตั้งแต่เขาลื้ออ่ะ ครับ
นี่ครับ วันนี้มาว่าจะขออะไร
ขอว่าขอสติ๊กเกอร์
ขอสติ๊กเกอร์เนาะ
สัก3 คนมันมีได้
อ๋อเดี๋ยวไปดู เดี๋ยวไปลองถามแกดูว่ามีไหมนะครับ
<laughs> อะไรแกขึ้นลงกัน
คันนี้ครับโดยสรหรือเปล่านะ นั่นแหละ เสียดมลงแล้ว มาแล้วครับ
โอ้สรก็มาวะ
สรก็มา
โอ้
FC สรหรือเปล่า
ดูหมดแหละ
นี่นะ โอ้สรลงแล้ว
ช่างเดียวช่างอะไรดูหมดแหละ
มา แม่สาวดั้มซิ่งครับ ได้ลอง ควบเจ้ายักษ์ ไอ้หนุ่มมือช้าง โอ้โห ให้คนสวย
คนสวย
ไหนดูหน้ากันดิ
ไม่สวยแล้วค่ะ
มาแค่นี้ก็พาแฟนมาด้วยเนาะ
อ๋อ อันนี้พี่ชาย
พี่ชายใช่ไหม
หนูยังไม่มีแฟนค่ะ
ขับกี่เที่ยวอะ
ฮะ
ขับกี่เที่ยว
เที่ยวไหน
ไม่ขับกี่เที่ยวแล้วเนี่ย
ขับเที่ยวเดียวค่ะ
นี่
ขับเที่ยวเดียว
FC ดินด่วนก็มารอ ไปแล้ว
เดี๋ยวไปแกไปก่อน
<laughs> ได้ไปเที่ยวห้วยระไซไหม
ยังไม่เคยมาเลย
อ่างเก็บไอ้ที่กำลังไอ้มีแพมีอะไรอ่ะ
ค่ะ น้ำใสไหม
ใส
ใส
น้ำใสเลย
ใกล้ไหมคะจากนี้ไป
ไม่ไกล
ไม่เคย
ก็เส้นนี้แหละวิ่งไปวัดหลวงปู่ฤทธิ์เข้าไปมาอยู่ นี่ครับ ดีครับเจอตัวจริงแล้วไม่ค่อยได้เจอกันเจอกันแต่
นานๆเจอกันที
ไปเจอกันนู้นก็ไม่ค่อยได้คุยกันเท่าไหร่เพราะว่า
รีบ
มัวแต่รีบนะครับ สรสรนี่ย่อมาจากอะไร
สาวรัก
สาวรักสาวรักนะครับ มากับเสี่ยดมครับก็ มาเลยก็ขึ้นรถดำเลยครับ มากับเจ้าอะไรชื่ออะไรเนี่ย
ไม่นั่งเจ้ายักษ์ยิ้มไหม
ยังไม่มีชื่อ
ไม่มีชื่อเหรอ ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่ออะไรดีคะ
<laughs> ชื่ออะไร ดีครับ แล้วจะกลับเลยเหรอ
ค่ะว่าจะไปคนไทย
โคนชัยโอ้โห
บ่าย 3แล้ว
สายลองครับ
บ่าย 3
ไม่ได้งานได้การหรอกนี้
<coughs> ดี ไม่ได้งานได้การแต่ว่าก่อนไม่ได้มาอยู่แถวกระสังนะครับ
ได้2-3 คลิป
นี่นะ
เดี๋ยวยอดวิวดีเดี๋ยวจะแอบขี่มอเตอร์ไซค์มา
ยอดวิวดีไหมแถวนี้
ไม่รู้มันไม่ขึ้นอ่ะช่วงนี้
เนาะ
หาแล้วก็ไม่
เพจขึ้นไหม
ฮะ
เพจหนูทำใหม่
เพจขึ้นมาแล้ว
เพจทำไม
ค่ะ
ของผมมาโดนบล็อกไป30 วันนะช่องอ่ะ
ของหนูบิน เลย
ช่องไหน
ช่องใหญ่ไปเพจ
เพจเหรอบินเลยเหรอเพราะอะไรอ่ะ
ปิดรายได้เลยปิดทั้งหมดเลย
ไอ้มันมีปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์นั่นแหละผมอ่ะ แต่ว่าเขาให้30 วันก็คือเราก็ ไอ้สองอาทิตย์ผมอุทธรณ์เลย
ผมอุทธรณ์ไม่ได้ อุทธรณ์ยังไงก็ไม่ได้
อ๋อ มีคนแกล้งเปล่า
เขาก๊อปคลิปเราไปลงอ่ะ
เหรอ
ลงมาก่อนแล้ว
แล้วเขาก็แจ้งว่าเราไปเอาคลิปเขามาลง
เหมือนมีคนมารายงานอะไรอย่างเงี้ยมันไม่มีความเป็นต้นฉบับนะมันบอก
ใช่
คลิปเราทั้งหมดเราไม่เคยไปก๊อปใคร
เออ
แต่ว่าเราลงช้า
อ๋อ
อย่างคลิปน้องมุกในล้านวิวเห็นแต่เพจอื่นก๊อปไปลงกัน
ที่เขาเอา
เออ
ของเรามีแต่ล้านวิวล้านวิวแต่เขาเอาไปลงเพจ น่าจะเป็นตรงนั้น
อ๋อ บางทีไอ้ระบบ
ไอเพจใหญ่ๆไงพวกก๊อปปี้เขาไปลง
นั่นแหละ ระบบตรวจสอบมันก็ไม่ค่อยเที่ยงตรงเท่าไหร่มันใช้คอมพิวเตอร์บางทีมันก็สับสนเนาะ
นี่ไม่ดีมันมารายงานของเราเอง
มันสับสนไม่รู้มันอะไร บางทีอัพไปก็ติดเหลืองก็มี
ไม่ได้ให้กินที่นิ้วเนี่ย
ดีครับ สรครับผม วันนี้มาอยู่กับทีมงานเชียร์เซียเจเจครับนะ ก็ได้มา พบปะสังสรรค์กันนะครับไม่มีงาน meeting อีกเนาะ
ที่ไหน
ไม่มีเขาจัดอีกเนาะ
โอ้ มันเยอะเกินจนผม IFC เนี่ย
นี่นะ
อะไรหรอก หน่อยนึงก็บริจาคหน่อยนึงก็บริจาคแล้วไอเขา
อ๋อ
ไม่ใช่รอบเมื่อกี้เนาะ
เออ
ทุกอาทิตย์เลยน่ะ
งานเลย ใครแกนนำอ่ะพี่ตินบอก
แล้วแต่ใครจะเป็นเจ้าภาพ
อ๋อ
ใครโซนบ้านของใครคนนั้นก็
นี่นะ แถวบางกวดนี่ เออ
ทำบุญไปเหมือนได้บุญ
เออ
นินทาอีก
นินทากันอีก
กินข้าวไม่อิ่มก็มี
โอ้ย
ไอคนไปทำบุญน่ะไม่ได้กินข้าวอย่างเงี้ย
ก็นั่นแหละ ลำบากเลยเนาะ
ไอคนไปดูน่ะใช่ไหม
เออ
ไปกินโรงทานก่อนแล้ว
เออเออ
คนยังไม่ได้เทหินเททรายน่ะ
ไอคน กำลังเทหินก็มัวแต่
โรงทานหมดแล้วไอคนไปกินน่ะห่อกินกันหมด
นั่นแหละมันเป็นอย่างนั้นแหละพี่ ไม่ว่าจะที่ไหน
ผมไปผมห่อข้าวไปเองด้วยเขาบอกห่อทำไมมีโรงทานเดี๋ยวก็รู้
เออ เหมือนงานวัดแหละ ไอคนรำคนแห่ประป่าอะไรอ่ะยังไม่ถึงวัดหรอก
นั่น
โรงทานนี่เปิดก่อนแล้ว พอประป่าถึงวัดปรากฏว่าไม่มีอะไรกิน นี่ครับ เป็นไงรถเกี่ยวปีนี้ รถเกี่ยวเป็นไงบ้าง
คนอยู่จะตายก่อน
ผมว่าไม่ไหวนะ
เป็นไร
มันหลายอย่างเหลือเกินเนาะ
ขนาดรถใหม่ยังบ่น
โอ้ มันรถมาแย่งกันมากเลย มาไม่กี่วันเอ๊ะไม่ถึง2 อาทิตย์ด้วยซ้ำหมด